เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นในพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมสามศาสนา สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินีรวมใจภักดิ์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพ่อแห่งแผ่นดิน ณ พระลานพระราชวังดุสิต ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตน้อยซึ่งมีประวัติความเป็นมาว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริว่าพระราชวังดุสิตเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์สมควรจะมีพระพุทธรูปเพื่อทรงสักการะบูชาเป็นเครื่องเชิดชูพระเกียรติคุณ จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้หาแก้วมรกตขนาดใหญ่พร้อมช่างฝีมือดีเพื่อสร้างพระพุทธรูป สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทรงเสาะหาหินหยกสีเขียวได้ในรัสเซียและโปรดให้นายปีเตอร์คานฟาเบเช่เจ้าของร้านเครื่องทองประจำราชสำนักรัสเซียเป็นผู้สร้างจนแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จึงอัญเชิญพระพุทธรูปจากประเทศรัสเซียมายังประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวถวายพระนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรหรือเรียกกันอย่างย่อว่าพระแก้วมรกตน้อย ในการนี้สมเด็จพระพุทธาจารย์พระไตรมิตรวิทยารามประธานสงฆ์ถวายศีลจบพระสงฆ์สามสิบรูปสวดมาติกาจบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวหน้าสิบรูปทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวที่สองจำนวนสิบไตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จไปทรงทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวที่สามจำนวนห้าไตร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวที่สามจำนวนห้าไตร เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเนื่องในพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมสามศาสนา สามธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม บำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบ ผู้นำศาสนาอิสลามจำนวน สามสิบ คนประกอบพิธีดูอาขอพร นายประสานศรีเจริญ ผู้แทนจุฬาราชมนตรีนำกล่าวขอพรกล่าวดูอา ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับ ผู้นำศาสนาคริสต์จำนวน สามสิบ คนประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพร ศาสนาพราหมณ์ฮินดูพราหมณ์จำนวน สามสิบ คน สวดถวายพระพร ศาสนาซิกข์ ศาสนาจารย์จำนวน สามสิบ คน สวดอนรดาตขอพรจากพระศาสดา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานหนังสือสวดมนต์ อาหารว่าง แก้ว และแมกเนตแก่ประชาชน เพื่อเป็นที่ระลึกด้วย เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นาวาเอกธรรมรงค์สุวรรณกูฏเป็นผู้อัญเชิญพระพุทธมณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกตน้อย ไปในพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมศาสนา สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินี รวมใจภักดิ์ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พ่อแห่งแผ่นดิน ณ พระลานพระราชวังดุสิต